ไหน โอ้โห แหม่ แต่งตัวซะหล่อเลยนะจ๊ะพี่ชาย ร้องเพลงให้พี่ไหม Happy Birthday ให้พี่ไหม มาทุกคนร้อง Happy Birthday กันไหม Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
อันนี้ขออวยพรออกดังๆเลยแล้วกัน ขอมือสั่นหนักๆอ่ะหนักใช่ไหมหนักใช่ไหม ขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ ขอให้ภูภูก็มีความสุข ขอให้ตั้งใจทำงานไปด้วยกัน แล้วก็ ให้พวกเราสองคน มีงานไปเรื่อยๆ ได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนานๆ แล้วก็ stay with me till you can. เฮ้ยขอบคุณครับ แหมเราไม่บอกเลยนะ เอาจริงๆนะทุกคน ผมขอพูดหน่อย คือตอนที่ไปสตูเนี่ย ผมก็ว่าเอาแล้วมันแต่งตัวแปลกๆปกติเสื้อ oversize แต่วันนี้มันหล่อเกิน